หนูก็จะรอคุณยายอยู่นี่ละ รอคุณแม่อยู่กับคุณยายนี่รอคุณแม่กับคุณพ่ออยู่บ้านขอนแก่น มาไม่ทันหลับหมดแล้ว น่ารักค่ะเลี้ยงง่าย กินข้าวด้วยจ้าคุณยายเออขอว่านี่กินข้าวอยู่ โอ้ยเมื่อคืนนี่ว่าเลี้ยงกินข้าวกินข้าวกับยายบีตำแก้วให้แซ่บแซ่บกินหลายค่ะกับแกงหน่อไม้ เราติดแฝดดูทุกวันค่ะ หนึ่งแล้วแต่ลูกเขาจะให้ไปหรือไม่ให้ไป สาวน้อยผู้น่ารักนะนะ เออคุณนะ จอบคุณยายไลฟ์ทุกมือจ้าขอบคุณค่ะ จะเบิ่ง ผู้หนึ่งนอนหนาสวยผู้หนึ่งนอนหนาจะเบิ่งหมูชูยคุณ <laughs> สาวพ้อยไป ถ้ามากทมจะไปหาหลาน แม่บีเราเก่งเนาะจ้าเราเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดทำความสะอาดบ้านได้ทุกอย่างค่ะแม่บี แล้วก็เก็บบ้านเก็บหยังซอยกันเลี้ยงหลานนี่นี่แหละ เราก็เลี้ยงหลานบ่ทันได้เก่งปานใดแต่ก็ว่าเขาบอกเราเราก็เอาอยู่ <coughs> บ่มีผู้ใดเป็นทุกอย่างดอกเก่งคนละอย่าง แม่แตนก็บ่เก่งคือเรา ช่วยช่วยกันค่ะ ต่างคนต่างซอยกัน แต่หน้าบ้านก็บ่ทันได้เก็บอยู่นะ ให้เขาเจ้ากัน เมื่อวานนี่แม่พับ พับอันนั้นออกมาว่าสิออกมาเก็บมันนะว่าทันได้ออกไปหน้าบ้าน เช็ดล้อรถเนาะแผนกล้างรถนี่นั่น ตาเล่ คอยดูแลรถให้ลูกทุกคัน เอ้า หูได้ว่าลูกไปสารคามมื้อเช้านี่ อัน พากันเล่นกันอยู่ในห้องเอ้า แอนเลยโทรเข้าเอ้า เอ้าแอนอยู่ไส ยายดียายบีว่าแอนไปสารคามเอา แม่ไม่รู้เลย นอน เราก็เลี้ยงหลานซอยอยู่เราว่าเราบ่เคยเลี้ยงจักเที่ย ละลูกเรายังเรายังบ่ได้เลี้ยงแบบนี้เลยแล้วว่า <laughs> น้องโอโต้น้องตรงๆอยู่บ้านกับมันย้ายเลี้ยงเด้ ยายแตนสิเป็นคนเลี้ยงหลานแต่ว่า อัน ในความพ่อแม่เขาเนาะเขาก็ฮักลูกเขาก็เลยเอากลับไป แม่บีเป็นใครคะอ๋อแม่บีจะเป็น แม่บ้านแม่บ้านแล้วก็จะมาช่วยยายแตนเลี้ยงหลาน แม่บีจะเป็นเป็นคนอยู่ใจเกินร้อยเป็นเป็นแม่ครัวอยู่ใจเกินร้อยจ้า บานี้ อ่าแล้วก็เบิ่งแล้วก็เป็นแล้วก็เป็นคนซื่อๆเนาะ ลูกก็สิเห็นแล้วนั่นละ อืม ไม่ได้เป็นญาติค่ะแม่บีจะเป็น อ่าเป็นแม่ครัวอยู่ใจเกินร้อย ที่นี่ก็เลยเอามาซอยเบิ่งหลานซอย เอามาทำอ่าเฮ็ด งานบ้าน กวาดถูบ้านซอย น้าอาดนอนแล้ว น้าอาดมาหาหลานเราบ่ไหว ไปล้ำมา ก็เลยขึ้นเทิงบ้านนอนเรียบร้อยแล้ว อันนั้นก็ลงหลานบักคักเลยนะ ใครอยู่ลูกแม่แตนหักเด็กน้อยทุกคนยายยายก็หักเด้ เป็นคนหักเด็กน้อยตาอยู่สมัยโรงเรียนพุ่น คุณครู คุณครูต้อย เพิ่นมีลูก เพิ่นก็เอาลูกมาแม่ก็ได้ไปเลี้ยง เลี้ยงเล็กน้อย